สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับในวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด 5v5 นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า valhein ครับหรือเวนของเรานั่นเอง ในตำแหน่ง carry นะครับเพื่อนในทีมเกมนี้ก็มี วาเลนติโน่นะครับ offlane ครับ
ยินดีต้อนรับสู่
เลนกลางเป็นรัดนะครับเลด
ROV
jungle เป็นยิกนิดนะครับหรือต้นไม้ jungle กันเลยนะครับเกมนี้ และโรมมิ่งเป็น มากันก้านะครับมากันก้าโรมมิ่งครับต้นไม้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
jungle ครับจะเป็นยังไงครับ ของที่จะออกในเกมนี้นะครับ1ผมจะออกมาเป็นชูริเคนก่อนนะครับ
ทายสิว่าใครกำลังมา
2เป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ3เป็น Broken Spear ครับ4เป็นขวาน slow นะครับ5เป็น Talon ชิ้นที่6เป็นดาบดูดเลือดนะครับ แต่พอออกครบนะครับจะมีที่ว่างอีกหนึ่งที่ผมจะออกมาเป็น The Morning Star นะครับ เอาละครับเกมนี้จะเป็นยังไง
เลือดสู้ ดีกว่าเลือดซ่อน
จะเล่นได้หรือเปล่าครับเกม ยุ่งเหยิงซะขนาดนี้ ไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วผมจะสรุปไว้ดูกันท้ายคลิปนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
First blood!
ทายสิว่าใครกำลังมา ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ จงสู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่างชาญฉลาด แจ็คพอต
Dragon and Slayer have appeared. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
กำลังไป
Watch my blades.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ ปิดจ็อบ จงสู้อย่างชาญฉลาด
Ultimate. An enemy has been defeated.
สวย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทายสิว่าใครกำลังมา แจ็คพอต
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ศัตรูเลนกลาง
Double kill.
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
Stepping through.
ปิดจ็อบ
Time to kill.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอาไปกิน ลุยต่ออย่าหยุด
Dominating.
มึนละสิ <laughs> ฮ่าฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ฉันจะไปเลนมังกร
Dragon has been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Executed.
ทายสิว่าใครกำลังมา แจ็คพอต
โจมตี Dark Slayer
มึนละสิ
Slayer has been defeated.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน เอาไปกิน ข้อ
Dragon and
ทายสิว่าใครกำลังมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน จงสู้อย่างชาญฉลาด
An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
เลือกสู้ ดีกว่าเลือกซ่อน
เคลียร์ creep เลน Dark ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ ปิดจ็อบ
จันทคราชร่ายรำ You have been defeated.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Enemy ultimate.
จงสู้อย่างชาญฉลาด เอาไปกิน ลุยแล้วนะ สอง
มาเริ่มเต้นรำกัน
มึนละสิ
You have defeated an enemy.
มึนละสิ
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอ
ถอยก่อน
defeated.
หรอกนะ
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. Shut down.
จงสู้อย่างชาญฉลาด พ่อ
Your team has destroyed a tower.
สองแจ็คพอต
An enemy has been defeated.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ ทายสิว่าใครกำลังมา จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
An enemy has been defeated.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
สูดเข้าไปซะ
มึนละสิ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอาไปปิดจ็อบ
Onslaught. Shut down. An enemy has been defeated.
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ครับก็จบตรงนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ชนะได้ไม่ยากเย็นนะครับ เกมนี้ผมก็ได้รับ MVP ไปนะครับ ด้วยสกอร์ 10.3 นะครับ ได้เหรียญทอง carry ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เกมนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ส่วนตัวคิดว่า แวนโดน nerf มาแต่ก็ยังเล่นได้นะครับ ความจุกจิก ความน่ารำคาญยังมีเหมือนเดิมนะครับ สกอร์ในเกมนี้นะครับของผมฆ่า8นะครับ ตาย2 assist 5นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ